อันตรา เคยรัก ที่จะฟังดนตรีของฉัน ตอนเราเด็กๆอันตราเคยให้ฉันเล่นดนตรีให้ฟังบ่อยๆแต่หลังจากแต่งงาน อะไรก็เปลี่ยนไป ที่นี่เคยเป็นที่ฉันเล่นเพลงให้อันตรา และวันนี้ น้องสาวฉันไม่ได้อยู่ต่อ เพื่อจะฟังดนตรีนี้ เจ้าอักชัดจินดาวคือสาเหตุ มันคือสาเหตุของเรื่องนี้ Guddan Guddan เธอหาว่าบ้านนี้เป็นของเธอเธอเรียกธุรคาลักษมีสุรสวดีว่าเป็นสะใภ้ เธอบอกว่าห้องเอเจ คือห้องของเธอเหรอ ทุกอย่างมันคือของอันตราย นี่ ทั้งที่ฆ่าน้องสาวฉันไป เอเจยังหลับหน้าตาเฉย ฉันสาบานแล้ว ฉันจะต้องทำให้อักชัดจินดาทนทรมาน เหมือนน้องสาวของฉัน เธอจำเอาไว้ล่ะ
ถ้าหากอันตราเป็นฉันแล้วก็ อันตราก็คงทำแบบนั้น อันตราจะเชื่อใจครอบครัว ไม่ว่าเธอจะว่ายังไงก็ตาม ฉันไม่มีทางเชื่อว่าลุงฆ่าอันตราได้ ฉันไม่เชื่อเด็ดขาดเลย
ก็ได้ อยากจะลองพยายามก็ได้นะ แต่เธอจะเสียเวลาเหนื่อยเปล่าแน่นอน บ้านจินดาวสุขกันมามากแล้ว พอสักที ตอนนี้จะต้อง มีอันตรายกับครอบครัวนี้ และอักชัดเนี่ย มันไม่มีทาง ที่จะหนีรอดไปได้แน่ ฉันจะจับมัน ลากมันเข้าคุกซะ Guddan เธอไม่มีทางที่จะให้ใครหยุดฉันได้ ถ้าเธอพยายามหยุดฉัน ชีวิตเธอจะต้องพังลง เพราะช่วยอักชัด
ก็ได้วิคราม อยากทำอะไรก็ตามใจเลย แต่ฉันจะอยู่ปกป้องครอบครัวนี้ วันนี้ฉันรับหน้าที่ ของการเป็นแม่สามีของบ้านที่จะดูแลทุกคนแล้วฉัน ได้ทำการสาบานกับสะใภ้ทั้งสามไปแล้ว ว่าฉันจะเป็นแม่สามีที่ดีให้กับพวกเขาในเมื่อฉันสาบานไปแล้วฉันไม่อาจคืนคำได้ อักชัดจินดานเป็นคนที่สำคัญที่สุดของบ้านนี้ เธอจะมองว่าเขาเป็นคนร้ายก็ได้แต่กับฉันฉันไม่มีทางที่จะมองเขาเป็นแบบนั้นเป็นอันขาด ไม่ว่ายังไงก็ตาม อันนี้รับสิธุรคาคุณย่าคะ ไม่ว่าหนูจะร้องเพลงแย่แค่ไหนก็ตาม แต่หนูเทิดทูนท่านอย่างเต็มใจ
แบบนี้เป็นสิ่งที่ดีในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในฐานะแม่สามี
คุณย่าคะพูดถูกแล้วล่ะค่ะ Guddan น่ะทำได้ดีมากๆเลย ในการเริ่มต้นชีวิตมันใหม่ ถ้า Guddan ทำเสร็จแล้วเนี่ย เราสั่งอาหารให้ทุกคนกันนะคะ เพราะว่า Guddan เขาทำอาหารไม่เป็นนะคะ
แล้วนี่อาหารพร้อมหรือยังเนี่ยหรือว่ายังทำไม่เสร็จอีกเหรอ
ฉันจะสั่งอาหารมา ฉันไม่ทำเองหรอกนะ คุณย่าคะ ธุรคาจ๊ะ ฉันเข้าใจในสิ่งที่เธอ ต้องการจะสื่อนะ แต่ฉันขอบอกอะไรสักหน่อย ฉันเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองอยู่เสมอ และวันนี้ Guddan อักชัดจินดานจะทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ความผิดที่ฉันเคยทำเอาไว้ ฉันจะไม่ทำมันขึ้นมาอีกเป็นซ้ำสอง อาหารของฉัน ที่ฉันทำจะต้องอร่อยมากกว่าเดิมอย่างแน่นอน แต่ว่าฉันจะไม่ทำอาหารเองหรอกนะ ฉันจะมอบหมายหน้าที่ให้พวกเธอ3 คนเป็นคนทำอาหาร ให้กับทุกๆคนในบ้านหลังนี้ ตามคำสั่งของแม่สามีซึ่งก็คือฉันสั่งพวกเธอ
เราเหรอ
เอานี่ จะตกใจกันทำไมเล่า ไม่ต้องไปห่วงหรอกนะฉันจะแบ่งงานให้ทุกคนเนี่ยอย่างเท่าเทียมกันเท่าเทียมกันอย่างแน่นอน คือว่าธุรคาเนี่ยเป็นสะใภ้คนโตเธอจะต้องเป็นคนตรวจงานทุกอย่าง ธุรคาจะเป็นคนสั่งการส่วนลักษมีกับซารุ จะต้องเป็นคนทำงานที่เหลือ ตามที่ธุรคาเป็นคนสั่ง
โอ้ใช่แล้วสะใภ้เนี่ยมีตั้ง3 คนเลยนะ จะมาให้แม่สามีทำอาหารทำไมกันล่ะเนาะโอ้
ใช่ค่ะ คุณย่าคะเรามากินอาหารกันตอน9 โมงเช้านะคะ
อ้อได้
เราจะรอให้ลุงเนี่ยเขากลับมาจากการวิ่งก่อน
เออ
เราจะได้กินพร้อมกัน
ดีดี
โอเคไหม โอเค
คือ นี่ ไงดีล่ะ มา นี่ Guddan อย่าเห็นว่าหนูทำหน้าที่ของหนูได้แล้ว อย่าภูมิใจมากจริงๆ
อันตราเคยทำอาราตีแบบนี้เหมือนกัน ผมคิดว่า Guddan คงจะแทนที่อันตราได้ ในอีกไม่นาน ถ้าเป็นอย่างนั้น ผมจะดีใจมากเลยนะ ขอของไหว้ให้หน่อยสิ
Guddan จ๊ะ เอาของไหว้ให้เขาด้วย เดี๋ยวย่ามานะ
คุณย่าน่ะเขาเอ็นดูเธอมากเลยนะ แต่ว่าสิ่งที่เธอทำคือเธอกำลังหลอกทุกคนในบ้านหลังนี้อยู่ อีกไม่นานหรอกนะวิคราม ฉันจะทำให้เธอต้องยอมแพ้ กับเกมบ้าๆนี่ซะ แล้วอย่าลืมซะล่ะ ว่าฉัน Guddan อักชัด จินดาน จะเป็นโล่กำบังของทุกคน ฉันจะไม่ให้เธออยู่ที่นี่ได้นานหรอกนะ อีกไม่นานฉันจะให้ลุงรู้ความจริง เธอปิดบังอะไรจากเอเจงั้นเหรอ เธออยากจะบอกอะไรกับเขา เปล่าไม่มีอะไรธุรคาไม่มีอะไรเลยฉันจะปิดบังลุงเขาไปเพื่ออะไรกันล่ะ คือว่าที่จริงแล้วเนี่ยวิครามน่ะเขาบอกว่าเขามีหน้าที่ที่ต้องไปทำหลายอย่างเลยเขาอยู่ที่นี่นานไม่ได้นะ ฉันก็เลยจะบอกลุงเขาแทนไงล่ะ เขาอยู่ที่นี่เพราะว่าเราขอเอาไว้แต่ว่าเราจะบอกให้เขาอยู่นานๆมันก็ไม่ถูกต้องใช่หรือเปล่า
Guddan พูดถูกต้อง
ใช่หรือเปล่าล่ะ
โอ้ โอ้โอ้
ขยันล้มจริงๆนี่ลักษมีเธอจะยุ่งยากทำไมกันเนี่ยเธอก็เอาใส่เครื่องปั่นให้มันจบๆไปแค่นั้นแป๊บเดียวเองนะ
โอ้ย ไม่สารุดูนี่สินี่คืออนาคตของเรานะไม่ว่าใครจะเป็นคนถือกุญแจบ้านแล้วก็ชีวิตของเราเนี่ยก็คงลำบากเหมือนเดิมนะสิเราทำแบบนี้เมื่อวานวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะไม่ได้ไปไหนบ้างเลยเราต้องทำงานหนักไปตลอดชีวิตแน่ เรานี่มันช่างโชคร้ายจริงๆเลย
นี่ธุรคาทำไมเธอถึงไม่พูดอะไรหน่อยวันแรกนะ Guddan ก็ใช้งานเรามากขนาดนี้ เธอก็ไม่อยู่ห้ามด้วยทำไมกันน่ะธุรคา
ฉันมั่นใจ ว่า Guddan จะต้องมีแผนการอะไรบางอย่างแน่
ลัศมีเอ๊ะอันนี้
โอ้โอ้โอ้พระเจ้า
นี่ฟังนะฟัง วันแรกยังไม่จบนะดูธุรคาสิเริ่มพูดกับตัวเองแล้วด้วยอ่ะถ้าจะพี้นนะเนี่ย
ก็คงจะช็อกละมั้งนะ
นี่พูดเบาๆหน่อยสิ
นี่คิดดีๆสิโดนยึดกุญแจบ้านขนาดนั้นก็ช็อกแล้วสิไม่แปลกเลยอำนาจหายไปหมดเลยนะสิ
ไม่ธุรคาไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ ฉันน่ะจะปิดบังอะไรลุงเขาได้เล่า คือว่าที่จริงวิครามบอกว่าเขาน่ะมีธุระต้องทำหลายอย่างเลยด้วย เขาก็เลยอยู่ที่นี่ได้ไม่นานนะสิ อะไรอะไรก็ดูแปลกไปหมด
นี่ ไม่เห็นมีใครอยู่เลยนะเธอน่ะ พูดคนเดียวทำไมอะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฉันหรอก ทำตามคำสั่งที่ Guddan สั่งซะ เร็วเข้าสิ รีบทำอาหารเช้าให้เสร็จ
อิซารุฉันว่าแล้วนะตอนเนี้ยธุรคาโดนยึดอำนาจก็เลยบ้าไปแล้วนะพูดคนเดียวแบบนั้นนะไม่ปกติเอาซะเลยนะ
นี่เงียบเงียบเงียบ ฉันน่ะ รู้จักธุรคาดีนะ ตอนใจลอยแบบนี้คงจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนเดิม แต่ว่าธุรคากำลังคิดอะไรอยู่ฉันไม่มีทางรู้เลยล่ะ
วิครามน่ะมั่นใจมากเกินไป ฉันจะบอกทุกอย่างกับลุง วิครามจะไม่มีทางทำอะไรได้เป็นอันขาดเลย
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วกลายเป็นอดีตแล้ว จำได้ไหม นาฬิกานี่ฉันเอาไปโดยไม่ขอนายจากนั้นอันตราก็ว่าฉัน <laughs>
แน่นอนนายโดนด่าอันตรารู้ว่าฉันชอบนาฬิกานี้มากเลย ตอนนี้นายเก็บเอาไว้เถอะ แต่ว่าเก็บไว้ดีๆนะ ฉันจำได้ตอนนายมาหาเราบ่อยๆอันตราก็ชอบแกล้งนายเสมอแล้วตอนนั้น นายเองก็ชอบโกรธอันตรา
อันตรายก็เป็นอย่างนี้แหละ
ฉันวางแผนจะเปิดโปงวิคราม แต่เขาดันตีสนิทลุงแบบนั้นน่ะ
Guddan
โอ๊ย ว่าไง
มีอะไรยืนอยู่ทำไมล่ะ
เปล่าสักหน่อยอ่ะฉันจะรีบลงไปข้างล่างต่างหากอ่ะฉันไปก่อนนะ
นี่ Guddan
อ๋อ
ถ้าอยากจะคุยกับสามีก็เข้ามาคุยสิฉันเดี๋ยวฉันจะออกไปแล้ว
ไม่วิครานนายเป็นครอบครัวเราไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น Guddan มาพูดตรงนี้ได้เลย มีอะไร บอกฉันมา
คือว่า
ฉันไปก่อนดีกว่า ขอบคุณนะสำหรับนาฬิกานี่
เก็บไว้ดีๆล่ะ บอกมาว่ามีอะไรเงียบทำไมของเธอเนี่ยฮะ ฉันถามเธออยู่นะ ว่าไงมีอะไร
ที่จริง วิครามเขา
ฉันเข้าใจธุรคาน่ะรู้ว่าวิครานชอบอาหารอะไรธุรคารู้ดีไปถามได้เลยนะ ฉันว่าเธอทำอาหารอะไรเขาก็ชอบทั้งนั้นแหละเขาเป็นคนดี Guddan อีกอย่างหนึ่งนะ วิครานน่ะ มีความหมายกับฉัน แล้วก็ครอบครัวนี้มากเลย อย่าไปทำอะไรให้เขาต้องลำบากใจล่ะ
Guddan ฝากฉันเอาไว้นะ ถ้าฉันยังอยู่ที่นี่ฉันจะจับตาดูเธอ แล้วก็อักชัดจินดาด้วย
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ลุงน่ะเขาเชื่อใจเธอมากเพราะว่าเธอคือพี่ชายของอันตราเท่านั้น ไม่ได้ไว้
พี่ชายเหรอ น้องสาวฉันโดนเขาฆ่าเขาทำเป็นร้องไห้ ต่อหน้ารูปน้องสาวฉัน เขา ทำเป็นให้ นาฬิกานี่กับฉัน คิดว่าฉันจะหายโกรธหรือไง ฉันไม่ต้องการนาฬิกา รู้ไหมฉันต้องการอะไร ความยุติธรรมไง ให้กับน้องสาวของฉัน ฉันจะล้างแค้น ในอีกสัปดาห์ฉันจะรวบรวมหลักฐาน ฉันจะทำให้อักชัดโดนจับเข้าคุก ถ้าทำไม่ได้แล้วก็ ฉันจะยอมถอยไปเอง กุดดาเข้าใจหน่อย ฉันมาเพื่อทำงานของฉัน และฉันจะทำให้ได้ ไม่ว่ายังไงก็ ลาก่อน